ครับสำหรับใครที่อยากจะดูพระเครื่องหลวงปู่หลิวเป็นนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับตอบโจทย์นะครับลองเอาไปศึกษานะครับรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะครับตาเดียวจบครับราคาจองนะครับ1,500าบาทนะครับปิดจองวันที่5้นี้นะหลังจอง2,000บาทนะครับก็ตาจองได้ตามศูนย์จองที่ผมลงนะครับฝากติดตามนะครับเพจพระเครื่องเจ9นะครับเข้าไปสั่งจองได้เลยทางนั้นได้เลยนะครับผมครับ ท่านนะคะจะได้มาจับจองหนังสือนะคะเล่มน,นี้กันแล้วเปิดตัวหนังสือนะคะที่มีชื่อว่าตาเดียวจบหลวงปูหลิวฉบับปรับปรุงนะคะโดยต้องเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอร่วมกิจกรรมกับเราแล้วเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวลองตัดสินใจกันดูสำหรับคนที่ยังไม่ได้จองนะคะจะม,มาบอกแม้กระทั่ง ในวันที่โดนพระเก๋อ่าอันนี้นี่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมาบอกกันนะคะว่าขนาดเซียนเนี่ยยังโดนเลยเพราะฉะนั้นเราจะมีเทคนิคอะไรย่างไงบ้างวันนี้จะเรียกว่าเป็นแบบบรรยากาศสบายๆเนาะนะคะมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์พรมือต้อนรับนะคะพี่ต้อมนะคะหรือว่าต้อมสับปรถค่ะต้อมสัรถค่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับก็เห็นแล้วนะครับดีใจมากเลยนะที่เห็นเพื่อนพ้อง้องพี่นะครับสําหรับสายประเครื่องเข้าสู่งการประเครื่องได้ยังไงนะครับซึ่งผมเนี่ยนะครับต้องไล่ฟังนี้ก่อนนะครับบ้านผมเนี่ยทำสับะรดนะครับแล้วผมก็มีอาชีพในการขนส่งสับะรดและผมเนี่ยก็ได้ไปที่ตลาดตลาดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า ตลาดสีเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะซึ่งที่แรกนะผมยังไม่รู้จักกับพระเครื่องหลวงปู่หลิวเลยนะฮะผมก็ไปที่ตลาดตลาดเนี้ยนะครับแล้วก็จะเห็นพวกแม่ค้านะครับพ่อค้าเนี่ยนะครับแขวนพระเครื่องหลวงปู่หลิวเป็นนะครับตรงเนี้ยนะครับมันเป็นภาพจําของผมว่าเฮ้ยคนแขวนเต่าเนี่ยนะครับทามาค้าขายดีใครอยากรวย อยากมีฐานะดีขึ้นต้องแขวนพระเต่านะครับตรงนี้เป็นภาพจําของผมว่าพระเครื่องของปูหลิวเนี่ยเด่นทางด้านเมตตาค้าขายนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้เข้าสู่วงการนะฮะจนมาวันหนึ่งนะครับมาวันหนึ่งเหมือนฟ้าบอกให้ผมอะต้องอยู่เส้นทางสายนี้นะครับผมได้เข้าไปในชมรมก่อนอันดับแรกยังไม่ได้ซื้อขายอะไรเลยนะเข้าไปในชมรมเนี่ยนะครับเราก็มีความสนใจและเกี่ยวกับเรื่องพระ หรือไมนะครับจังหวะพอดีเลยกับที่ผมเนี่ยเข้าไปดูใน Facebook ในกลุ่มอายให้กับพี่ชายท่านนั้นนะครับด้แบบเหมือนสมัยเนี่ยนะครับผมก็เริ่มเป็นพ่อค้าทีแรกเราก็มาอะไรส่วนมากเนี่ยก็จะต้องอาศัยรักจำกันเองนะครับก็ฝากฟันมาเรื่อยนะครับจนเล่นมาเรื่อยๆโอ้โหฟังดูเหมือนง่ายนะครับฝาจะมาถึงแบบตรงเนี้ยมันฟังดูเหมือนง่ายนะแต่ถ้าลงแบบ สถานการณ์จริงอะ่ะมันไม่ได้ง่ายกว่าที่คิดนะครับมันจะมากับจังหวะก,กับคําว่าเราเอาง่ายๆก็คือเราเราโรคมันมีมุมเยอะนะครับมันจะทําให้เราเห็นช่องแล้วมันจะเปิดปรกาศนะครับสําหรับมาทิ้มแทงเรานะครับการโดนพาร์เก้เนี่ยมันไม่จําเป็นที่ว่าจะต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วจะถึงโดนนะครับซึ่งตัวผมเองนะนอนอยู่โรงพยาบาลโดนพารเกได้เลย นะครับรับรองในสายพระเครื่องของผู้หลิวนะมันจะไม่มีคําว่าเกเล่นเป็นปแท้ไม่มีนะครับผมกล้าฟันธงแบบนี้นะฮะสาเหตุนะครับที่ผมมาทําหนังสือเนี่ยนะครับผมมีจุดมีจุดที่ผมอยากทําขึ้นมาอีกทั้ทงทงที่เคยทําไปแล้วนะครับคือผมเนี่ยนะประกาศรับซื้อพระเครื่องของผู้หลินนะครับคนก็ส่งเข้ามาในเพจเนี่ย เยอะมากนะครับร้อยละ8 0ดสถึเป็นเป็นพคเกจนะครับซึ่งคนเหล่านี้ที่เขาส่งมาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกขายเขาไมไ่ได้ตั้งใจมาหลอกขายผมนะแต่เขาแบบว่าเขาซื้อมาโดยคิดว่าแท้นะครับซื้อมาแบบแพคเกจโดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วก็กกเก็บไว้เป็นอนาคตนะครับผมถึงอยากทำหนังสือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และที่สําคัญอีกอย่างหนึง่งนะครับสําหรับเรื่องการทําหนังสือครั้งนี้นะครับผมทําเพื่อเป็นการเผยแพร่บาร,รมีของปู่นะครับปุรพาจารย์ที่ผมเคารพและศรัทธานะครับด้วยการเอาหนังสือเล่มน,นี้นะครับเป็นสื่อกลางนะครับเพราะผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะมากนะครับที่อยากจะเข้ามาศึกษาอยากจะเข้ามาเก็บอยากจะเข้ามาสัตย์สมเครื่อง,องหลวงพุทิบนะครับแต่ติดตรงที่ว่าเขายังไม่มีความรู้ ับเรรื่องงนนี้ะคผมถึขายกันมาก็หลังจากนั้นน่ะมารู้จักพ่อค้าด้วยกันนะครับแล้วก็มาเห็นคนหนึ่งที่ห้อยเต่านะครับเนื้อนวะผมก็เลยขอเช่าต่อตอนนี้เขาเหมือนอยากได้อยากใช้ตังค์ก็เลยเอาครับถ้าท่านรู้ท่านเป็นเมื่อไหร่แล้วท่านจะสนุกนะฮะแล้วได้เพื่อนได้มิตรภาพดีๆจากหลากหลายอาชีพหลายสายทางนะครับจะมารวมกันนะฮะเป็นกุม็นก้อนนะครับรักและสามัคคีกันไว้นะครับผมขอบพระคุณมากครับ ครับผมก็อย่างอย่างที่ช่างเตานะครับเฟสปีรพันภูตวนนะครับวันนี้ก็ตวอสดีปีทุกท่านด้วยนะครับประสบการณ์จากจากชีวิตจริงเลยนะครับเริ่มต้นนะครับจากเป็นช่างติดแก๊สรถยนต์นะครับก็มาศึกสามปูหลิวได้ก็เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเล่นเดียวนะครับผมเอามา มันม่ต้องออกใหนมำเดียม้นักพิการมึงกินแกแฟลวครับกินตันใจนะครับเพราะว่าว่าเริ่มต้นจัดได้ยังไงเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ทุกวันนี้ผมยังบูชาอยู่ครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนประเภทแบบว่าเอ๊ะอาจจะมองผมเอ๊ะคืนหรือเปล่าบ้าการหรือเปล่านี้ยอันนี้ผมที่ท่านถือนิพโพ์นี่แหละปรากฏว่า เออ่มีอยู่คืนหนึ่งขออนุญาตจับเลยนะฮะเชิญค่ะมาสักครู่นี้เราใส่หมายเลขลงไปแล้วหมายเลขไหมคะหมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้านะคะที่ลงชื่อไว้ชื่อคุณอาร์ตบางบอนครับบางบอนครับเชิญครับคเชิญครับเดี๋ยวพี่ต้องมอบนะครับเชิญค่ะขึ้นไปพี่ต้อมอันนี้แล้วแต่ดวง มีราคาไหมครับขอซื้อเลยหมกล้องเลยค่เดยรั่ครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ท่านนั้นด้วยนะครับที่เข้ามาทำให้นะครับองค์การระเครองของผลิตเนี่ยผักดันไปนะครับผมก็นะฮะจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับจะอยู่กับพี่เพื่อนเพื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมต้อมสอบรถนะครับสัญญาว่านะครับ จะร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องทุกท่านนะครับทําให้วงการพักเครื่องนะคะหันมามองสายพักเครื่องหลงพ่้หลิวขอบคุณครับขอบคุณมาครับแล้วก็สำหรังสือเล่มนี้นะคะจ๊ได้แหละโอเคจ้ะอ่ะขอขอหนึ่งท่านครับคุณ